ไป แล้วเพื่อนน้องอยู่ไหนอะ
ครับพี่
แล้วเพื่อนน้องอยู่ไหน
เพื่อนผมกำลังจะมาเหรอครับพี่ มันกำลังไปกินข้าวกันอยู่เดี๋ยวมันก็มาแล้วครับ
เนี่ยพี่ก็ดูอยู่เอ๊ะก็นัดกันตั้งนานแล้วเพื่อนพี่ไปหายไปไหนหมด สั่งสั่งสั่งมายังน้องปายสั่งมายัง
ผมสั่งมาแล้วครับพี่
งั้นปายกินอะไรเดี๋ยวพี่พี่กินตามปายแหละ
พี่ก็
เดี๋ยวพี่กินด้วยกันเลยปายสั่งเลยนะ เดี๋ยวพี่โทรหาเพื่อนก่อน
เดี๋ยว พี่ครับสั่งอะไรครับ
เดี๋ยวมันคงมา
อ๋อ
อ้าว เอามาแล้วเก็บเข้าไปเหรอ เอาก็นั่งรอก่อนเดี๋ยวเอางี้แล้วกันเดี๋ยวน้องนั่งรอพี่ก่อน เดี๋ยวน้องนั่งรอพี่ก่อนแล้วก็เดี๋ยวรอเพื่อนมา แล้วค่อยสั่งด้วยกัน
อ่าได้ครับเดี๋ยวถ้างั้นก็รอเพื่อน
โอเคไหม แล้วรีบไปไหนไหมเนี่ย
กันก่อน ผมก็รีบอยู่ครับเพราะว่าตอนนี้มันก็ใกล้เวลาที่ผมจะต้องกลับบ้านแล้ว
เออเอาหน้าเดี๋ยวเอางี้แล้วกัน กินกับพวกพี่ก่อน แล้วพวกเพื่อนน้องก็มาด้วยไง
แต่ตอนห้าทุ่มผมต้องกลับแล้วครับพี่เพราะว่าแม่ผมเป็นห่วง
เออ เออหน้าพี่ไปส่งก็ได้
ก็ก็ต้องรอดูก่อนครับว่า
โอเค เอาไงเอา
ว่าผมจะได้ไปไหม
<laughs> มันโทรศัพท์หาใครวะ
ฮัลโหลฮัลโหล เฮ้ยพวกมึงเห็นน้อง
เอากูก็นึกว่าคุยกับกู จะบอกนะ ต้องหาสายแนน
ใช่เนี่ยกูโทรหาก็ไม่รับเนี่ย
แล้วพวกมึงคบกันยังไง เอาคบกันยัง
เป็น เป็นพี่น้องกันแต่ช่วงนี้เป็นพี่น้องกัน
เออ
ใช่
พี่น้องเหรอ
อืม
นี่กูเป็นเพื่อน
เขาฮิตกันเขาฮิตกันเลย
เอานั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนมึงนั่งก่อนนั่งก่อนมันอยู่ไหนหมดล่ะ
ที่ใส่ล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวกูไปตามน้องเขาก่อนสงสัยจะมาถึงแล้ว
พวกไอ้ โอเคโอเคโอเคไปตามตามมา
อ่า
ไอ้ออฟมันไปไหนวะไอ้ก็ไอ้ออฟไอ้แก๊ปไอ้โจ
ไอ้พวกนั้นไอ้ไอ้ไอ้พวกขี้เมาเพื่อนพี่เหรอครับ
ใช่ มันก็มีพี่นี่แหละ
อ๋อ
เห็นไหมล่ะ แล้วมันจะมีใครที่จะพาน้องมาเข้า ร้านนมปั่นขนาดนี้
เอ้าผมก็เห็น ผมก็เห็นพี่ชวนเพื่อนมาผมก็นึกว่าเพื่อนพี่ชอบกินนมปั่น
ไม่หรอกเพื่อนพี่ก็เพื่อนพี่มันก็กินเหล้ากินยากันทุกคนแหละ แต่มีแค่พี่นี่แหละ
อ๋อ พี่ก็ไม่กินเหรอครับ
พี่ก็กินกับพวกมันน่ะ เราก็คุยกันอย่างนี้แหละ
เออก็คุยกันอยู่นี่ไงก็ผมบอกให้พี่เอาปากกามาจดเลคเชอร์เนี่ย
เลคเชอร์อะไรคะ
เอาปากกาเลคเชอร์มาให้หน่อยผมจดงานไม่ทันในวันก่อนนะ
เอ้า กูต้องจำเป็นเอามาช่วยไหมเนี่ย
พี่ก็ต้องเอามาช่วยผมไงครับเพราะว่าผมจะต้องทำงานส่งครู
ก็อย่างที่พี่บอกนั่นแหละ ว่าถ้าเราเลือกที่จะมาเรียนมหาลัยแล้วเราต้องมีความรับผิดชอบ
เอ้าแล้วผมมีพี่รหัสไว้ทำอะไรครับถ้าไม่ช่วยผมบอกให้ปากกาเลคเชอร์มาให้ไง
เลคเชอร์มึงไม่มีเหรอมาเรียน <laughs> อ่ะ อ๋อปากกาเลคเชอร์
พี่พูดเป็นเล่นหรือเปล่าครับเนี่ยผมถามสิ มันไม่มีอะไรเนี่ย
อ๋อเอา อืมนี่
พี่เอาอะไรให้ผม
นี่ทำไมน้องทำไมน้องกวนพี่จัง
โอ้ยอะไรเนี่ย
น้องอยากโดนเลยไง
โอ้ยผมก็ต้องการปากกาเลคเชอร์ไงครับพี่
เอางี้เอาไว้ก่อนเดี๋ยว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 พี่บอกวิชาอะไร
เคมี
เรียนนิเทศใช่ไหม
ครับ
เอกอะไร เอ็ม ซี
เอกฟิสิกส์ครับ
มึงเรียนนิเทศอะไรวะ เออนิเทศเดี๋ยว เดี๋ยวเขาไปติวหนังสือพี่
อ่า
แต่ห้ามชวนเพื่อนไปนะ
เอาทำไมครับ
เดี๋ยวพี่
ผมก็
พี่ติวให้น้องสองคน
พี่กำลังว่าผมไม่มีเพื่อนคบเหรอครับเนี่ย
ไอ้แกปเปอร์มันอยู่ไหนวะไอ้แกปเปอร์กับออมแอมอยู่ไหนวะ ฮะ มึงอย่าเพิ่งออกมาบักสองรถมึงมาอัดสคริปต์
เฮ้ยเพื่อน
เละ
ทำไมพี่เขาเอาขาขึ้นสูงอย่างนี้ครับพี่
เพื่อน
ไอ้แก๊ปแก๊ปแก๊ป
มันคิวเขา มานี่
ทำไมไม่รับ
เฮ้ย
ไม่ บอกหลายครั้งแล้วอย่าไปหม้อสาวอ่ะ หม้ออยู่ไหนวะ
แก๊ปมึงหนักอยู่นะแก๊ป
อย่าไปนั่งน้องโอ้พี่ <laughs> มานี่